คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้จับพลัดจับผลูมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับซึ่งเขานะครับก็รู้สึกว่างานนี้เนี่ยไม่ได้แย่อะไรสำหรับผู้ชายคนหนึ่งนะครับแถมเหล่าเด็กๆเนี่ยก็น่ารักดีอีกด้วยนะครับผมรักเด็กซะด้วยแต่หน้าตาเนี่ยผมปิดหน้าอย่างเงี้ยไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ <laughs> ยังไปทำอะไรเด็กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรสงสัยไว้ก่อนสงสัยไว้ก่อนในระหว่างวันงานของพระเอกของเรานะครับก็ต้องมีการเตรียมอาหารล้างจานทำความสะอาดห้องนะครับแล้วก็ซักผ้าอีกทั้งยังต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้กับเหล่าเด็กๆอีกด้วยนะครับและด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆครับและดูเป็นมิตรกับเหล่าเด็กๆนะครับผู้ปกครองหลายคนนะครับก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขามากครับผมคุณผู้ปกครองครับอย่าไว้ใจนี่มากนะ <laughs> ไอ้คนผมปิดหน้าอย่างเงี้ยอย่าไปไว้ใจมันเยอะ <laughs> ในโลกอนิเมะพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้นะแต่ถึงแม้จะเป็นงานที่ดีครับแต่ก็ทำเอาพระเอกของเราเนี่ยเหนื่อยอยู่เอาเรื่องไม่น้อยนะครับในแต่ละวันนะจนอยู่มาวันหนึ่งครับพระเอกของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปดูแลครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่มีเด็กผู้หญิงวัยอนุบาลแสนน่ารักทั้ง4คนเลยนะกระชุ่มกระชวยหัวใจกันเลยทีเดียวโดยคนแรกนะครับนั่นก็คือโคโค่จังนะครับเป็นสาวน้อยน่ารักนะครับที่สุดในบ้านหลังนี้เลยเพราะว่าเธอมีความฝันนะครับอยากจะเป็นไอดอลสาวนะครับและมอบความสุขให้แก่ผู้คนนะครับผม ริเกตและคนที่2นะครับก็คือลิลลี่จังนะครับสาวน้อยอีกคนนะครับผมที่มีนิสัยแก่แดดไม่นิดนึง แก่แดดนิดหน่อยนะคนนี้และเธอนั้นครับอยากมีความฝันจะเป็นเจ้าสาวครับให้กับผู้ชายที่เธอรักนะ ไวไปหรือเปล่าวะสำหรับอนุบาล <laughs> ไม่หรอกมั้งจินตนาการเด็กๆกันเนาะต่อมาคนที่3ครับคือยูกิจังสาวน้อยสุดบ้าพลังนะครับผมที่เธอนั้นอยากมีความฝันเป็นคาเมนไรเดอร์ <laughs> เมื่อจังเลยความฝันเหมือนกันเลยนะเนี่ยเรา <laughs> เห็นชินแปลงร่าง <laughs> ไปปราบปีศาจด้วยกันนะเราอะ <laughs> มากับพี่นะมากับพี่ และคนสุดท้ายครับนั่นก็คือคานอนจังนะครับผมสาวน้อยสุดขี้อายที่เธอนั้นมีความฝันสุดน่ารักนะครับนั่นก็คือการได้เป็นคนขายดอกไม้มอบความสดใสให้กับโลกใบนี้ครับผมแม่น่ารักจริงๆนะเนี่ยเรื่องราวก็ได้ตัดมาช่วงที่เวลาอาหารว่างของแต่ละคนนะครับสาวน้อยทั้ง4คนนะครับก็ได้ทานอาหารว่างนะครับโดยวันนี้อาหารว่างจะเป็นคุกกี้แล้วก็นมนะครับผมนะเด็กๆทุกคนนะครับก็ได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับและจู่ๆนะครับก็มีบางอย่างแปลกๆไปนะครับมันมีบางอย่างเกิดขึ้นครับเด็กๆทั้ง4คนนั้นครับจู่ๆก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นมา อยู่ดีๆก็โตขึ้น <laughs> เหมือนโดนสารเร่งโต พาย คุกกี้มึงใส่อะไรลงไปวะ รุ่นนี้มันน่าใส่กัญชาแล้วนะ <laughs> นี่มันยิ่งกว่ากัญชา สารเร่งโตเลยมึงเนี่ย อะไรขนาดนั้นวะ หลังจากที่พวกเธอทานเข้าไปนะครับผมเด็กๆสุดน่ารักวัยอนุบาลของเรานะครับก็ได้โตเป็นสาวมอต้นสุดเบิ่มเบิ่ม <laughs> พระเอกของเราถึงกับตกใจตะโกนลั่นบ้านกันเลยทีเดียวครับเป็นผมก็ตะโกนลั่นบ้านนะไอ้เหี้ย ตะโกนไอ้เหี้ย ตะโกน ใครมันจะไม่ตกใจวะและพระเอกของเรานะครับก็ได้โทรไปหาหัวหน้าของเขานะครับและหัวหน้าของเขาเนี่ยก็ได้ตอบมาว่าขนมไอ้นั่นน่ะอันแท้จริงแล้วนะมันคือคุกกี้เร่งการเจริญเติบโตซื้อมาทำเหี้ย <laughs> อะ มึงซื้อมาให้ใครมึงซื้อมาทำไมวะ มันมีประโยชน์อะไรฮะกินแล้วเร่งโตคือมึงขี้เกียจเลี้ยงลูกมึงเลยอยากให้ลูกมึงโตไปเหรอ ปวดหัววะ อะไรวะเนี่ย โลกอนิเมะนี้แล้วหัวหน้าของเขานะครับก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพระเอกของเราก็ได้สังเกตเห็นนะครับว่าถึงร่างกายของพวกเธอนั้นจะโตดูเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าพวกเธอนั้นน่ะจิตใจอ่ะยังกลายเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาอยู่นะครับผมนะในขณะที่พระเอกกำลังงงกับสถานการณ์อยู่นะครับแม่หนูโคโค่จังเนี่ยก็ได้เข้ามาหาพระเอกนะครับด้วยหุ่น บึ้ม <laughs> ตูมโอ้โห มันเลยทำให้ปืนใหญ่นิวโคอาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองของพระเอกนั่นนะมันตั้งลำขึ้นมา <laughs> เป็นของผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะอย่างเงี้ย <laughs> และแม่หนูโคโค่นะครับนะก็ได้เข้ามาจับดูนะปืนใหญ่ของพระเอกมันเป็นยังไงจนพระเอกของเราเนี่ยเผลอเหนียวไกลออกไปนะโอ้โห มันเลยทำให้แม่หนูโคโค่เนี่ยเลอะไปหน่อยนึง และในเวลาเดียวกันนะครับแม่หนูคานอนจังเนี่ยสาวขี้อายของเรานะครับก็ได้มาบอกกับพระเอกว่า
หนูอยากเข้าห้องน้ำค่ะ
อยากจะให้พระเอกของเราเนี่ยพาไปห้องน้ำสักหน่อยนะครับเพราะว่าเธอนั้นยังเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่เป็นและในขณะที่พระเอกกำลังจะทำความสะอาดให้หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จนะครับพระเอกของเรานั้นมันก็อยู่ดีไม่รู้เป็นอะไรอีกแล้วนะปืนใหญ่ตั้งลำขึ้นมาอีกแล้ว แล้วมันก็ไม่รู้อีท่าไหนนะไปทำการประมงน้ำตื้นให้กับแม่หนูคานอนจังแล้วดูเหมือนว่าแม่หนูเนี่ยจะดันชอบซะด้วยหนูลูกหนู หนีออกไปจากไอ้เหี้ยนี่สิ มันชักจะไปกันใหญ่แล้วไอ้นี่นี่พระเอกหนุ่มเผื่อนายยังไม่รู้นะในภาคผู้เยาว์อยู่นะ ใน ภาคผู้เยาว์อยู่นะมันต่ำกว่า18นะ ติดคุกนะ พระเอกของเรานะทำการประมงน้ำตื้นต่อไว้โพครับแล้วทำการตอกส้นสดต่อด้วยนะตอกสดๆแม่หนูคานอนจังเข้าไปในที่สุดเรียบร้อยเลยทีนี้หลังจากออกมาจากห้องน้ำนะครับผมนะพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ไปเจอแม่หนูลิลลี่โอ้โหนี่รันวงการต่อเนื่องด้วยกำลังเล่นจ้ำจี้กับแม่หนูโคโค่อยู่นะโดยแม่หนูลิลลี่เนี่ยบอกว่าเธอน่ะเคยเห็นพ่อของเธอนะกับแม่ของเธอทำกันแบบนี้ เหี้ยหรือว่าดูอะไรไป <laughs> การ์ตูนไม่ดูนะไปดูอะไรแม่หนูเอ้ย กูปวดหัวและแม่หนูยูกิจังสาวบ้าพลังของเรานะครับเห็นก็ตกใจนะนิดนึง <laughs> ในเวลานั้นเองนะพระเอกของเรานะก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่เจอนะแล้วพระเอกของเราก็ได้พูดว่า Adventure Assemble Adventure รวมตัว <laughs> เรียกมันก็ลุยเลยพุ่งเข้าตรงหน้าเลย ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆตามไปดูกันเองนะมันเป็นยังไงต่อ
คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ท่ามกลางสายฝนอันแสนขมขื่นนะครับของสองพี่น้องสองคนที่ต้องอยู่ด้วยกันเพียงลำพังนะครับเพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขานั้นได้หย่าร้างกันไปนะครับมันจึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยต้องอยู่กับน้องสาวนะครับแล้วก็ต้องคอยทำหน้าที่เหมือนพ่ออีกคนหนึ่งนะครับให้กับเธอและทั้งคู่นะครับก็ผ่านเรื่องราวอันแสนโหดร้ายนี้มาด้วยกันครับจนทั้งคู่เนี่ยเริ่มโตขึ้นพระเอกของเราเนี่ยครับก็ได้ทำหน้าที่ daddy ไม่หมายถึงพ่อนะและพี่ชายเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยม ไม่รู้ว่าผัวจะเพิ่มมาตอนไหนนะ <laughs> จนอยู่มาวันหนึ่งครับเหมือนว่าพี่ชายของเราเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆนะครับเขาก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่ามันรู้สึกอะไรนั่นไง <laughs> ความรู้สึกแปลกๆของพวกมึงนะในโลกเฮนไตเนี่ยนะ <laughs> มันไม่เคยมีดีสักเรื่องเลยนะ <laughs> เขาจึงได้เข้าไปหาคำตอบในห้องของน้องสาวของเขานะครับและเขาก็เริ่มที่จะถอดนะครับและก็เริ่มทำในสิ่งที่ผู้ชายในโลกเฮนไตทุกคนน่ะนิยมทำกันนะนิยมชมชอบทำกันมากเป็น common sense กันของโลกใบนี้ <laughs> มันก็คือการตอกตดๆนะ แล้วตอกน้องสาวมึงเองด้วยชิบหายหมดมึงเริ่มเรื่องมาไม่เท่าไหร่มึงชิบหายตาบายป่วงกันหมดแล้วตอนนี้ <laughs> มันทำอย่างนี้นะครับเพื่อหาคำตอบในหัวใจของเขานะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ในขณะที่เธอหลับอยู่ด้วยนะครับน้องสาวของเธอนี่หลับอยู่ด้วยบางทีนะคนเรามันก็ไม่ต้องรู้คำตอบทุกเรื่องก็ได้นะเพื่อน <laughs> ปวดหัวแล้วในสัปดาห์ต่อมาครับน้องสาวของเขาเนี่ยก็ได้มาบอกกับพี่ชายของเธอนะครับว่ามีผู้ชายมาจีบเธอด้วยและก็ปรึกษาพี่ชายนะครับว่าควรทำยังไงดีทางด้านพี่ชายเนี่ยมันก็เริ่มมีการหึงหวงแล้วมันกำหมัดแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นใครวะมันหึงจัดเลยมันกำหมัดแล้วไอ้เหี้ยพร้อมใส่เลยเห็นหน้าแล้วพร้อมใส่และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาไม่อยากให้เธอไปคบกับผู้ชายนะครับเพราะว่ามันยังเร็วเกินไปแต่ในทางด้านของน้องสาวนะครับเห็นว่าอยากจะลองคบกับผู้ชายคนนั้นดูนะครับพอตกดึกเนี่ยฝั่งพี่ชายนะครับที่หึงหวงน้องสาวมากนะครับก็เลยนะครับทำหน้าที่ของพี่ชายดีๆนะครับก็คือการเข้าไปตอกตดๆอีกครับ <laughs> แบบเน้นๆไอ้ มึงควรจับเข่าคุยกันนะว่าทำไมมันถึงมีไม่ได้นะ ไม่ใช่มึงเข้าไปตอกตดๆนะ มึงตอกตดๆแล้วมันได้อะไรวะน้องสาวมึงก็ไม่เลิกไปหาไอ้ผู้ชายหรอกนะเจริญเจริญรอบนี้นะครับทางด้านของน้องสาวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวนะครับแต่ว่าทำเป็นว่านอนหลับอยู่นะครับนอนนิ่งๆนะให้พี่ชายแบบตอกตดๆนะอย่างน้ำใจไปเลยโอ้โหพี่ชายของเรานะครับก็นึกว่าน้องสาวเนี่ยหลับไม่รู้เรื่องนะก็เลยได้ใส่ต่อแบบไม่ยั้งคิดชีวิต <laughs> ไอ้นี่วอนพ่อแม่มันกลับมาดูแลด่วนเลย <laughs> นอกจากนั้นนะครับในทุกคืนเนี่ยพี่ชายเนี่ยก็ได้เข้ามาตอกสดๆน้องสาวเนี่ยนะเรื่อยมาเลยไปกันใหญ่ละกูไม่กลับแล้วมึงอะแล้วทางด้านของน้องสาวเนี่ยครับก็เหมือนจะรู้แล้วก็แกล้งกลับตลอดเวลาเลยนะครับเหมือนว่าทางน้องสาวเองเนี่ยก็จะดูชอบใจแล้วก็มีความสุขอยู่บ้างนะครับที่ได้ใกล้ชิดกับพี่ชายขนาดนี้แต่มึงก็ไม่ต้องใกล้ชิดวิธีนี้ก็ได้ไหม <laughs> มันมีวิธีมากมายก่ายกองนะที่จะทำให้สนิทกันในครอบครัวไม่ใช่มาตอกสดๆอย่างนี้ตอกสดๆอย่างนี้มันไม่ใช่ <laughs> โอ้กูปวดหัว ใครก็ได้พาผมไปหาหมอที <laughs> ไม่ไหวแล้วและในวันต่อมาเนี่ยครับหลังอาหารเย็นนะครับทางด้านของน้องสาวของเราเนี่ยเหมือนว่าจะกินอิ่มมากเลยนะครับก็เลยเผลอนอนหลับบนโซฟาไปนะครับพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนะครับก็พบว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเหมือนจะยังกินข้าวไม่อิ่มนะได้ยินเสียงกินแจ๊บแจ๊บแจ๊บใหญ่เลยเพราะว่าพี่ชายของเขาเนี่ยกำลังกินหอยนางรมอยู่ <laughs> กินไม่อิ่มนั่งกินแบบสดซูดๆเลยแจ๊บแจ๊บทีเดียว กินอยู่ข้างๆเลยนะหมายถึงข้างล่างของเธอเนี่ย <laughs> ด้วยที่ว่านะครับคนน้องสาวเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับนะมันเบิ่มเบิ่มมันคือลือมากอะ <laughs> เธอจึงแบบเผลอตื่นขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับบอกกับพี่ชายว่าเรื่องที่หนูมีแฟนน่ะหนูโกหกนะ เอาไอ้เหี้ยนี่ มึ <laughs> งจะโกหกทำส้นตีนเลยนะ นี่มันเรื่องมันแบบไปมาใหญ่โตว่ามึงโกหกเลยเนี่ยรู้ตัวไหมเริ่มปวดหัวจริงเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้คนที่เป็นพี่ชายนี่ครับรักเธอมากยิ่งขึ้นพอหลังจากเย็นวันนั้นครับผมทั้งคู่ก็ได้โตกันจดๆในอย่างน้ำใจเลยนะไม่ต้องหลบซ่อนอีกแล้วมัน happy ending ไหมวะ <laughs> ใครคิดว่า happy ending คอมเมนต์ลงทีนะปวดหัวตอนนี้ทางช่อง dukdik ของเรามีเพจ Facebook กันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ
คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แนวโลลีนะวันนี้พี่ก็จัดให้ตามคำขอกันแล้วนะเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นในฤดูหนาวครับอันแสนหนาวเหน็บนะครับในวันที่หิมะสีขาวเนี่ยมันโปรยปลายแล้วก็หล่นร่วงลงมาจากท้องฟ้าอย่างแผ่วเบานะครับนี่เป็นไง <laughs> กลอนอย่างหล่อเท่ได้มีเด็กผู้หญิงสุดแสนจะน่ารัก2คนนะครับลืมกุญแจบ้านนะครับทำให้พวกเธอนั้นเข้าบ้านไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องนั่งหลบหนาวอยู่ที่ระเบียงนะครับทางเดินรอคุณแม่ของพวกเธอเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานนะครับพระเอกของเราเนี่ยนะครับเห็นนะด้วยความที่เขาหงี ไม่ได้สงสาร ดูความใจดีของเขาเลยชวนแม่หนูน้อยโลลีทั้งสองคนเนี่ยนะเข้าไปพักผ่อนข้างในห้องของเขาแต่เขาเนี่ยยังดูแลแล้วก็เล่นด้วยเป็นอย่างดีนะจนคุณแม่ของทั้งสองเขาเนี่ยกลับมาจากเหตุการณ์นั้นเองครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยติดพระเอกแบบงอมแงมกันเลยนะแถมยังยกให้เป็นพี่ชายอีกด้วยหนูลูกไปติดเขาเยอะ <laughs> ถ้าถามว่าทำไมเหรอลองดูที่หน้าตามันสิ <laughs> ผู้ชายที่แบบหน้าตาทรงนี้นะผมปิดหน้าอยู่นะในโลกนี้นะในโลกของ ecchi anime นะมันนี่ไม่เคยเป็นคนดี <laughs> และพ่อแม่ของทั้งคู่นะครับก็ไว้เนื้อเชื่อใจพระเอกมากๆนะครับที่จะปล่อยให้ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยมาเล่นกับพระเอกได้อย่างหมดกังวลนะครับเรียกได้ว่าเชื่อใจแบบสนิทเลยครับคุณพ่อคุณแม่อย่าไปเคลิ้มตามมันมาก <laughs> อย่าไปเคลิ้มตามมันมาก เรียกได้ว่ากลายเป็นลูกชายคนโตของบ้านนั้นไปโดยปริยายเลยครับและเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนะครับจนถึงช่วงซัมเมอร์นะครับทางด้านเด็กๆทั้งสองนะครับก็ได้ทำกิจกรรมปิดเทอมหน้าร้อนกันนะอย่างเต็มที่นะครับนะเรียกว่าใช้ชีวิตวัยเด็กให้คุ้มนะโดยน้องคนแรกนะครับชิโอริจังนะครับเธอได้ไปโรงเรียนทำอาหารนะครับและอาหมวยตัวน้อยซาโอรีนะครับก็ได้ฝึกซ้อมบาสเกตบอลนะครับเป็นชมรมในโรงเรียนด้วย แต่ตารางเวลาของทั้งคู่นั้นครับถ้ามีเรียนทำอาหารนะครับก็จะไม่มีฝึกซ้อมบาสเกตบอลนะครับและถ้ามีการฝึกซ้อมบาสเกตบอลเรียนทำอาหารก็จะหยุดเช่นกันครับด้วยความที่ว่าพ่อแม่ของทั้งสองคนนะครับงานยุ่งมากๆนะครับมันเลยตกเป็นหน้าที่ของพี่ใหญ่ใจดี <laughs> จะเขาพี่ใหญ่ใจดีได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็คือพระเอกของเรานะครับต้องมาอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้กับโลลิตัวน้อยทั้งสองคนนะครับอยู่ที่บ้านและในขณะที่ทั้งคู่กำลังทานอาหารกลางวันนะครับพระเอกของเราเนี่ยครับก็เลยเริ่มที่จะอยากเข้าห้องน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับแม่หนูชิโอรินะครับก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวหนูจะเข้าต่อนะคะ
ทางด้านพระเอกของเรานะครับนะก็ได้ยื่นข้อเสนอให้นะครับให้เข้าไปด้วยกัน <laughs> แววมันมาแล้ว <laughs> ไอ้หมอนี่ เด็กมันยังไม่เว้น เหลี่ยมจัดแถมมันยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะให้ดูอะไรดีๆนะหนูจ๋าเข้ามานี่สิ <laughs> จะพาไปดูของดี <laughs> และพอเข้าไปนะครับเขาก็ได้ควักปืนใหญ่นิวคู่อาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองนะมาทำธุระต่อหน้าเด็กๆน้องโลลี่ตัวน้อยน้องก็ โอ้ว้าว เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> น้องตกใจเลย <laughs> ไม่เคยพบไม่เคยเจอปืนใหญ่นีโคอาร์มสตองใส่โคนเจ็ตอาร์มสตองนะจากนั้นครับก็ถึงตาชิโอริจังนะครับหลังจากที่ชิโอริจังเนี่ยทำธุระเสร็จนะครับกระดาษชำระเนี่ยมันดันหมดนะสิครับด้วยความคิดอันชาญฉลาดของพระเอกนะครับก็จึงใช้ลิ้นของเขา <laughs> ทำความสะอาดให้ชิโอริจังโอ้ คุณพ่อคุณแม่ผมบอกแล้วไว้ใจผิดคน <laughs> จนเธอนะครับได้ติดใจนะครับแล้วก็ได้ร้องขอให้พระเอกนี่นะ ช่วย ตอกตุ๊ดจด <laughs> เธอเลยนะ พระเอกของเรานี่นะจะไปรออะไรมันจะไปรออะไร มันมาขนาดนี้แล้วมันก็ได้จัดเนี่ยตอกตุ๊ดจดเข้าไปนะเอาเป็นเอาตายเลยน้องเพิ่งโลลิตัวน้อย <laughs> เอาเป็นเอาตายเลยมึงจริงจังมากหลังจากที่แบบเต็มอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะก็ถึงเวลาอาหารว่างครับผมแม่หนูน้อยของเรานะครับก็ได้พูดคุยถึงชุดเครื่องแบบนักเรียนของพวกเธอนะครับว่าเธอได้ชอบมากเลยแต่ว่าพวกเด็กผู้ชายในห้องนะครับมักจะมาว่าพวกเธอว่า
ฮ่าฮ่าไม่มีเด็กผู้หญิงคนไหนในโลกใส่ชุดเครื่องแบบโรงเรียนแล้วจะดูทุเรศไปกว่าพวกเธออีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เสียงเด็กเกรียนพอได้วะ <laughs> มันได้แล้วทุกคนน่าจะได้ พระเอกของเราเนี่ยครับได้ยินเนี่ยก็ของขึ้นเลยนะ แต่ก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่ของนะที่ขึ้น <laughs> ไอ้หมอนี่ จึงได้ปลอบใจเด็กสาวว่าที่พวกเขาพูดมาน่ะมันไม่เป็นความจริงหรอกนะ และให้ชิโอริจังนะครับเปลี่ยนให้ดูเลย เอ้า เหลี่ยม <laughs> ไอ้ นึกว่าจะใจดีไอ้เหี้ยเหลี่ยม มันอยากคาชุดนี่หว่าพระเอกนะก็บอกว่าใส่เลยใส่เลยจะได้แบบคอมเมนต์นะเป็นยังไง พระเอกก็บอกว่าก็ไม่ได้ดูแย่อย่างที่ใครเขาว่ากันนี่ หลังจากชิโอริเปลี่ยนชุดเป็นชุดเครื่องแบบนักเรียนนะไอพี่ชายที่แสนดีเนี่ยมันก็ เข้าทางมันเลย <laughs> มันก็พุ่งเข้าไปเลย พุ่งเข้าไปปลอบใจ <laughs> ปลอบใจในเชิงความหมายแฝงนะกอดด้วยรักและฟักอยู่ <laughs> จนชิโอริจังของเรานะครับได้บอกกับพระเอกว่าอยากให้พี่ชายเนี่ยนะมาแบบเน้นๆเลยที่หนูอีกรอบคุณพ่อคุณแม่กลับมาด่วนๆครับ <laughs> กลับมาเดี๋ยวนี้พระเอกของเราไม่รอช้านะก็จัดให้ตามคำขอนะควักปืนใหญ่นิวคูอาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองมาจัดให้แบบเน้นๆส่วนน้องๆคนไหนนะที่สงสัยว่าน้องซาโอริจังนะไปไหนนะจะได้โดนพี่ชายที่แสนดีคนนี้นี่มาดูแลหรือเปล่านะมันก็ต้องติดตามต่อกันใน part หน้านะ ตอนนี้ทางช่อง dukdik ของเรามีเพจ Facebook กันแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ
คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาต่อกันกับเรื่องราวจากคลิปที่แล้วนะครับที่ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเข้าไปดูกันก่อนนะครับไม่งั้นงงกันนะไม่งั้นงงเป็นไก่ตาแตกกันนะพูดเรื่องอะไรกัน <laughs> วันนี้นะครับก็มาถึงคิวของแม่หนูซาโอรินะครับผมที่จะต้องโดนจัดการนะครับ <laughs> เป็นคิวที่เธอนะครับต้องอยู่บ้านนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในช่วงหยุดซัมเมอร์นะครับและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยที่ชิโอริจังนะครับได้ไปเรียนทำอาหารแล้วก็ซาโอริจังเนี่ยนางเอกของเราในวันนี้นะครับได้ไปซ้อมบาสเกตบอลนะครับผมและตารางกิจกรรมของทั้งคู่เนี่ยจะสลับกันไปมานะครับหากวันไหนมีกิจกรรมซ้อมบาสนะครับผมกิจกรรมทำอาหารเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับทำให้คนหนึ่งต้องมาอยู่ที่บ้านนะครับต้องมีคนหนึ่งอยู่ที่บ้านแบบคนเดียวเดียวเดียวเสมอนะเป็นเหยื่อแบบเดียวดาย โดดเดียวเดียวดายนะอยู่คนเดียว จ้องจะให้ไอ้ผมปิดหน้าเรานี่เล่น <laughs> พ่อแม่ของทั้งสองคนนะครับก็ติดงานหนักมากนะครับด้วยที่ว่าพระเอกของเรานี่ครับนะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากพ่อแม่ของพวกเธอนะค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขานั้นคิดผิด <laughs> นะ ไว้ใจอะไรอย่างนี้ คนผมไม่ปิดหน้ามีเป็นร้อยเป็นล้าน เลือกไอ้คนผมปิดหน้า <laughs> มันเลยเป็นเหตุให้ไอ้หนุ่มนี่นะครับถูกไหว้วานให้มาเป็นพี่เลี้ยงให้พวกหนูหนูโลลี่ตัวน้อยนี่นะครับในวันนี้ และมันก็คือวันหยุดของซาโอริจังนะครับวันที่ซาโอริจังมันอยู่ที่บ้านนะครับโดยในเวลาว่างของวันนี้นะครับเธอใช้เวลาไปกับการติวหนังสือกับพี่ชายที่แสนดีนะครับแถมเธอเนี่ยยังเก่งมากจนพี่ชายที่แสนดีของเราเนี่ยครับถึงกับตะลึงกันเลยนะฮะแถมเธอยังบอกอีกนะครับว่าจริงๆแล้วเธอน่ะไม่ได้ชอบการเรียนหรอกนะครับเธอเพียงแค่อยากจะมี moment ที่แบบว่าหนูน้อยนักเรียนกับอาจารย์ติวเตอร์ <laughs> หนูไปเอาความคิดนี้มาจากไหนลูก <laughs> หนู พ่อแม่มันกลับมาดู <laughs> เดี๋ยวนี้เหมือนกับในละครที่เธอดูนะครับไม่ใช่ละครเนี่ยหรอ เอาละครนั้นมาเปิดได้ไหม ใครเอาให้หนูดูลูกนะไอ้ผมปิดหน้านี่ใช่ไหม เธอก็ยังบอกอีกนะครับว่าถ้านางเอกเนี่ยเริ่มไม่มีกำลังใจนะครับติวเตอร์ก็จะเข้ามาจูจุ๊บเธอ <laughs> ติวเตอร์อะไรวะอะติวเตอร์อะไรหนูไม่เข้าใจผิดๆนี่มาจากไหนความเข้าใจผิดๆนี้ไอ้หมอนี่ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าถามนะว่าใครจากนั้นพระเอกของเรานะครับก็ได้บอกกับน้องโลลี่ตัวน้อยนะครับว่า
จะลองจูบกับพี่ดูไหมล่ะเฮ้หนูเข้ามาดิสิ จะพาไปดูของดี
วูดดี้ไว้แล้ว ของดีนี่พี่วูดดี้ชอบพาไปดู จากนั้นพระเอกของเรานะครับก็ได้เข้าไปแลกแลคโตบาซิลลัส เรียกให้ดูวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนนะจะได้ไม่เหลือง และตามด้วยการตอก ต๊ด <laughs> ติดกับหน้าต่างอีกต่างหากตอกแบบไม่กะว่าใครจะมาเห็นเลยนี่พ่อนี่แม่ก็มาเห็นนี่เนาะ ไม่ได้เลี้ยงอีกแล้ว แต่ว่าเห็นก็ดี จะได้ไปไกลๆแล้วเรียกจ้างกูแทน <laughs> เราจ้างผมแทน หลังจากตอกเสร็จนะครับนะน้องโลลิตัวน้อยของเราเนี่ยนะก็ได้ไปหยิบของเล่นของเขานะเป็นของเล่นหรรษาที่พ่อกับแม่เขาเนี่ยเคยเอามาเล่น แล้วก็ให้พี่ชาย <laughs> เล่นมันกับเธอหน่อย <laughs> ตอนแรกเข้าใจผิดแล้วว่ามันเป็นเพราะไอ้ผมปิดหน้าตั้งแต่พ่อทั้งแม่มัน <laughs> พ่อคุณแม่ เก็บไว้ดีๆ บ้าจริงเชียวหลังจากที่น้องนะครับเล่นของเล่นจนหนำใจนะครับน้องโลลี่ตัวน้อยของเราเนี่ยก็อยากจะเปิดช่องทางใหม่ <laughs> โอ้โหไปก็เปิดช่องทางใหม่ ช่องทางของ backdoor <laughs> หรือประตูหลังนะที่เรารู้จักกัน พระเอกของเราเนี่ยนะมันก็ไม่ขัดเลย <laughs> จัดให้ตลอดโอ้โห นี่คนดีจริงไม่เคยขัดน้องเลยแถมมันยังเอาของเล่นมาเล่นอีกกลัวน้องเบื่อ <laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้จราจรขับแน่นรถติดทุกช่องทางแล้ว <laughs> Happy Ending
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม